แต่เมื่อแถวนี้ไม่มีโครงการหลวง ไม่มีโครงการหลวงนะ
มีอากาศดีนะ เนี่ยทิวทัศน์
ทะเลหมอก
อืมทะเลหมอก มีมีมีตัวนั้นปูน
ทะเลหมอก ทะเลหมอกทะเลหมอก
สวยนะ อ่า ผมมาเปอร์ อืม อ่า ว่าแถวนี้มีถ้ำนะมีถ้ำไหม ล่ะ ถ้ำอยู่ อยู่ไกลไหม
ไกลอยู่
ประมาณกี่กิโล ล่ะเดี๋ยวมีโอกาสจะได้
เข้ามาก็
ไป
ห้าหกกิโล
ล่ะ มีกี่ถ้ำ
ข้ามเขาข้ามเขา
อ๋อเหรอ อ๋ออ่าอุมาชุเปอร์นะ ความสุขนะ อายุวันโนสุขัง อ่าพลังสาธุสาธุอนุโมทามิ สาธุ อ่าอุมาชุเปอร์ อุมาชุเปอร์ อ่า อุมาชุเปอร์ เออสาขาออตตาดอตะละนะถือว่าแต่ยา <laughs> อ่าเป็นลูกศิษย์ต่อนะอ่าพักข้าวก็พอ พอมี อันนี้เดี๋ยวให้กินนะอันนี้อ่า
ตาลเนี่ย
เอาปลา สาธุ ไปละ อ่า สาธุ ตะเกอตะเกอนะชูเมอัว ผิงไฟนะ มาจากเชียงใหม่ มาจากเชียงใหม่ มาพักที่วัดเนี่ยที่อาสม อ่าอุมชูเปอร์นะ โอชูเคล ตะเบะตะเบะ สาธุสาธุ อนุโมเลยอเมลีอเม อ๋อเหรอ อ่า นี่อะไรเนี่ย ฮะ มือชูเปอร์ ที่เรามี อ่า ที่เรามี อ่าอุมชเปอร์นะตะเบะตะเบะ อ่าโอโชเคล อ่าอมอ่าอเมลี อ่า อ่า อ่าบาบา สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอ่าอุมชเปอร์อยู่ดีมีความสุขโกโชเคลสาธุสาธุสาธุ มาพักที่วัดอยู่ที่วัด สาธุ มาชเปอร์ มาชเปอร์
ที่เหมาะ
อ่า สาธุอุมชเปอร์ ชุมิอู อ่าตะเกอตะเกอนะ ตะเกอ อ่า เคยไปถ้ำไหม อ่าเหรอ อ่าอุมชเปอร์นะโอชูเคลอ่าสาธุสาธุตะเบะตะเบะ อ่า อันนี้บ้านคน ไปกัน นะอุมชเปอร์นะ อ่าอุมชเปอร์ โอโชเคล อ่าอุมชเปอร์นะโอโชเคล ตะเบะตะเบะตะเกอตะเกอนะ อ่าชูมิโออ่าสาธุ โมทามิอยู่ดีมีความสุข สาธุสาธุ นี่ไปได้ไหม
ไปถึงเออแถวนี้แล้วก็ลงไปตรงนี้
อ๋อเหรอมีบ้านคนนะ
ครับ
ลงไปทาง